ใน Coalition Force ด้วยกันประกอบด้วยไทยเกาหลีใต้ นะครับแล้วก็โปแลนด์สโลวาเกียหรือว่าสหรัฐ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่เป็นทหารช่าง ซึ่งมีภารกิจในเรื่อง Engineer Support เหมือนกันทั้งหมด ความเข้าอกเข้าใจหรือการประสานการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตลอด 6 เดือนที่ผ่านตลอดประมาณ 4-5 เดือนที่ผ่านมานี่ทำให้ต้องรู้ว่าเราได้เพื่อนใหม่ครับ
การปฏิบัติงานของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจ 975 ไทยอัฟกานิสถานเป็นอีกหนึ่งภารกิจในการปฏิบัติการทางทหารที่ไม่ใช่สงคราม อันเป็นบทบาทสำคัญของกองทัพไทยในปัจจุบัน เนื่องจากไทยไม่ได้อยู่ลำพัง หากจำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากสังคมโลก การร่วมมือกันระหว่างประเทศต่างๆ เพื่อป้องกันยับยั้งการรุกรานของชาติใดชาติหนึ่ง หรือสร้างความเจริญเพื่อนำไปสู่สันติภาพ เกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว การปฏิบัติงานในอัฟกานิสถานครั้งนี้กองทัพไทยต้องอยู่ร่วมกับทหารอีกเกือบ 20 ประเทศ
สิ่งที่เราได้เนี่ยคือบทเรียนที่เราจะทำงาน แล้วก็เราสามารถจะเอาประสบการณ์ที่เราได้จากพื้นที่ต่างๆเนี่ยเข้ามาปรับปรุงการปฏิบัติงานของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะเราได้ไปเห็นชาติต่างๆเขาทำงานกันยังไงบ้างฉะนั้นในทางทหารและคิดว่าการไปทำงานที่ไหนก็ตามตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเป็นเรื่องที่ทหารน่าจะไป
ภารกิจซ่อมแซมสนามบินบาแกรมอันจะเป็นเส้นทางคมนาคมให้กับชาวอัฟกันในอนาคต หลังจากที่ประเทศอัฟกานิสถานมีความสงบสุขอย่างแท้จริงกองกำลังร่วมผสมจากหลายชาติได้เสร็จสิ้นภารกิจลง รวมทั้งภารกิจในการบริการทางการแพทย์ของแพทย์ทหารไทย ที่ร่วมกันตรวจรักษาชาวอัฟกันกับแพทย์ทหารจากมิตรประเทศ คงจะสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับชาวอัฟกันได้ไม่น้อย ก่อนที่จะครบเวลา 6 เดือนในการเสร็จสิ้นภารกิจและเดินทางกลับสู่มาตุภูมิปยันเพชรจรุนถ่ายภาพดวงกมลเทวพิทักษ์ทีมข่าวททบ.5 รายงานจากอัฟกานิสถานค่ะ